สำหรับหัวข้อกระบวนการในการจัดทำรายงาน อี เอส จี ก่อนอื่นผมขออนุญาต recap ทุกท่านนิดนึงว่ากระบวนการในการพัฒนาความยั่งยืนขององค์กรเนี่ยจะมีหลักๆในส่วนของ ห้า หัวข้อสำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของประเด็นด้านการเปิดเผยข้อมูลนะครับ กระบวนการในการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยวัตถุประสงค์สูงสุดคือเราไม่ได้ต้องการผลิตเอกสารออกมาเพียงหนึ่งฉบับอย่างเดียวเท่านั้น แต่ความสำคัญอยู่ที่การได้มาซึ่งข้อมูลด้าน อี เอส จี ที่จะเอาไปพัฒนาองค์กรนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อเอ่อเอ่อสร้างโอกาสต่างๆให้กับภาคธุรกิจนะครับผมสำหรับการเตรียมพร้อมการรายงาน อี เอส จี นะครับ ท่านก็สามารถดำเนินงานได้ตามขั้นตอนง่ายๆนะครับ เหมือนกับหลักการเตรียมการรายงานข้อมูลในเรื่องอื่นๆนะครับ ก็คือที่เรารู้จักกันคือ พี ดี ซี เอ นะครับ ซึ่งใน สี่ ขั้นตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของกระบวนการในการวางแผนนะครับ ก็ตั้งแต่มีเรื่องของการตั้งทีมนะครับ แล้วก็ผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลด้าน อี เอส จี เนี่ยต้องมาจากหลากหลายหน่วยงาน ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีคณะทำงานที่มาจากหลากหลายฝ่ายนะครับ เพื่อให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันสามารถเก็บแล้วก็รวบรวมได้อย่างครบถ้วนนะครับ มีเรื่องของการกำหนดขอบเขตนะครับ มีการประชุมวางแผน แล้วก็หาเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะมาช่วยเก็บข้อมูลให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในส่วนที่สองนะครับคือ จะเป็นส่วนที่ท่านจะต้องไปเริ่มเขียนรายงานแล้วนะครับ ก่อนที่จะเขียนรายงานท่านก็ต้องมีการสื่อสารนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลของท่านนะครับ ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมี โทนในการสื่อสารยังไง หรือว่าความครบถ้วนความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยทำให้มั่นใจได้ว่ามันครบถ้วนและถูกต้องแล้ว แล้วก็เพียงพอในการที่จะเอาไปเขียนรายงาน แล้วก็เรียบเรียงต่างๆให้มันเป็น storytelling นะครับ หรือว่าสามารถที่จะบรรยายให้เห็นถึง progress นะครับ แล้วก็กระบวนการจัดการขององค์กรตลอดปีที่ผ่านมาได้อย่างเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับการได้มาซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องทำให้มั่นใจว่ากระบวนการที่เราได้ข้อมูลเหล่านั้นมาเนี่ยมันผ่านการตรวจสอบนะครับ ผ่านการคัดกรองนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดบางข้อมูลเนี่ยที่อาจจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์ หรือมีความเป็นวิชาการมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการจัดการก๊าซเรือนกระจกพวกนี้ครับ อาจจะต้องพึ่งพาผู้ตรวจสอบจากภายนอกในการที่จะเข้ามารับรองข้อมูลความถูกต้องนะครับ เพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้เอ่อมีความน่าเชื่อถือนะครับ และมั่นใจได้ว่าข้อมูลพวกนี้เอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์จริงๆนะครับผม แล้วก็ส่วนที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีการเอ่อเก็บรวบรวมเริ่มทำรายงานเริ่มแพ็คเล่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ควรจะต้องเอาชุดข้อมูลในแต่ละปีที่เรามีรอบการรายงานเนี่ยมาวิเคราะห์แก็บว่ามีอะไรที่เราคิดว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอ หรือว่ายังเป็นส่วนที่เรายังต้องทำเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปใช้สำหรับการพัฒนารูปเล่มรายงานในปีต่อๆไปนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการติดตามผลจากข้อมูลที่เราเปิดเผยได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับในกระบวนการเตรียมความพร้อมนี้นะครับผมก็อยากจะฝากเรื่องสำคัญไว้นะครับว่าการจัดทำรายงาน อี เอส จี นะครับเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของฝ่ายงานใดฝ่ายงานหนึ่งดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีกระบวนการในการสื่อสารภายในองค์กรอย่างต่อเนื่องนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้มันจะต้องมาจากหน่วยงานไหนบ้างแล้วก็รวมผู้รับผิดชอบกันเข้ามาเป็นคณะทำงานก็จะทำให้กระบวนการในการเก็บรวบรวมแล้วก็ติดตามข้อมูลเนี่ยครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สำคัญเราจะต้องคำนึงถึงช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลการรายงานด้วยว่าช่องทางเหล่านั้นมีความเหมาะสมไหมเข้าถึงง่ายไหมแล้วก็สอดคล้องกับ พฤติกรรมในการบริโภคข้อมูลของกลุ่ม stakeholder ต่างๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมการรายงานด้าน อี เอส จี ที่อยากจะฝากไว้ครับคราวนี้ในองค์ประกอบของการรายงานด้าน อี เอส จี เนี่ยครับจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญนะครับส่วนแรกก็คือข้อมูลพื้นฐานขององค์กรนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผู้อ่านนะครับหรือว่า stakeholder ของท่านเนี่ยเข้าใจว่าลักษณะการประกอบธุรกิจของท่านเป็นยังไงนะครับ Product กับ Service ของท่านมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็กิจกรรมในธุรกิจของท่านนะครับเกี่ยวข้องอะไรกับใครยังไงบ้างซึ่งมันก็จะสะท้อนให้เห็นถึง Impact ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของนโยบายและกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นลักษณะของการนำเสนอข้อมูลที่ทำให้มั่นใจได้ว่าท่านมีแผนนะครับแล้วก็มีแนวทางในการที่จะ กำกับดูแลให้กระบวนการจัดการด้าน อี เอส จี ของท่านเนี่ยเป็นไปอย่างรูปธรรมแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งองคาพยพนะครับและที่สำคัญคือจะต้องสอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กรด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าสิ่งที่ท่านจะต้องนำเสนอเนี่ยมันต้องนำเสนอจากสิ่งที่ท่านทำมาแล้วแล้วสามารถวัดผลได้จับต้องได้แล้วก็มีหลักการชัดเจนดังนั้นผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนเนี่ยครับถ้าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยท่านจะต้องเข้าใจก่อนว่าท่านจะเอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัดเพื่อที่จะประเมินผลการดำเนินงานเหล่านี้อย่างต่อเนื่องก่อนที่จะเอาไปเปิดเผยแล้วก็เผยแพร่ในในเล่มรายงานของท่านในปีต่อๆไปด้วยครับสำหรับตัวชี้วัดที่ใช้ในรายงานด้าน อี เอส จี นะครับผมก็จะมีอยู่ สอง ปัจจัยสำคัญสำคัญหลักๆก็คือว่าตัวชี้วัดเหล่านั้นเนี่ยมันจะสะท้อนถึงประสิทธิภาพและความเสี่ยงรวมไปถึงโอกาสในการดำเนินธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวชี้วัดเหล่านั้นเนี่ยครับมันยังจะเป็นการช่วย confirm ให้ ผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นว่าบริษัทมีมาตรฐานนะครับแล้วก็มี framework มี checklist ในการจัดการผลการดำเนินงานด้าน อี เอส จี อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยถูกตีความออกมาเป็นข้อมูลได้ทั้งในเชิงปริมาณหรือว่าเชิงคุณภาพนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวชี้วัดที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ขององค์กรด้วยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะวัดเป็น เค พี ไอ ที่เป็นส่วนหนึ่งของผลการดำเนินงานด้านธุรกิจในแต่ละปีด้วยครับ สำหรับองค์ประกอบตัวชี้วัดด้าน อี เอส จี นะครับผมก็จะมีอยู่ สอง ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่ หนึ่ง คือหัวข้อที่ท่านต้องการจะวัดในส่วนของหัวข้อเนี่ยท่านจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหัวข้อที่ท่านจะวัดเนี่ยมีขอบเขตในการวัดแค่ไหนมีวัตถุประสงค์ในการวัดอย่างไรแล้วก็มีแผนงานในการที่จะรองรับเพื่อให้ หัวข้อที่ท่านต้องการที่จะดำเนินการเนี่ยมันมีผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของตัวชี้วัดหรือที่เรารู้จักกันว่า เค พี ไอ ซึ่ง เค พี ไอ อ่ะสามารถวัดได้สองแบบก็คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงตัวเลขกับข้อมูลที่ไม่ได้เป็นเชิงตัวเลขข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงตัวเลขเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะของข้อมูลที่มันสามารถเปรียบเทียบและวัดผลได้เลยแต่ส่วนข้อมูลที่เป็น character data หรือข้อมูลที่ไม่ใช่เชิงตัวเลขเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาไปจัดกลุ่มเพื่อที่จะดูเทรนด์ดูภาพรวมเช่นพวกกลุ่มจำแนกตามเพศนะครับระดับการศึกษาหรือสถานะรวมไปถึงข้อมูลในลักษณะตัวเลือกที่มันเป็นแบบมีหรือไม่มีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบในเรื่องของตัวชี้วัดด้าน อี เอส จี ครับคราวนี้ผมต้องการแสดงให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับเกี่ยวกับตัวโครงสร้างในการที่จะกำหนดตัวชี้วัดด้าน อี เอส จี นะครับท่านจะเห็นได้ว่าวันนี้จากโครงสร้างที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีสองส่วนนะครับก็คือหัวข้อที่จะเป็นประเด็นที่ท่านต้องจัดการกับเรื่องของตัวชี้วัดท่านจะเห็นได้ว่า หนึ่งวัตถุประสงค์อาจจะมีได้มากกว่าหนึ่งแผนงานนะครับและหนึ่งแผนงานก็อาจจะมีได้มากกว่าหนึ่งตัวชี้วัดดังนั้นเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการหรือว่าวิธีการจัดการให้ท่านเห็นว่าเอ้ยข้อมูลลักษณะไหนที่มันจะมีประโยชน์กับการเอาไปจัดการธุรกิจแต่ข้อมูลลักษณะไหนที่ไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีความเร่งด่วนในการที่จะเอาข้อมูลไปใช้เนี่ยท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำเข้ามาเปิดเผยหรือเอาเข้ามาติดตามในกระบวนการในการกำหนดตัวชี้วัดนี้นะครับแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าทริปในการรายงานของการกำหนดตัวชี้วัดนะครับท่านจะต้องทำให้สอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กรและการบริหารจัดการประเด็นสำคัญด้านความยั่งยืนของตัวบริษัทด้วยนะครับส่วนที่สองก็คือท่านต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ในการที่จะบรรลุเป้าหมายด้วยไม่ใช่ว่าเราตั้งตัวชี้วัดมาแล้วเนี่ยโหมันเป็นตัวชี้วัดที่มันอาจจะมีความเป็นไปได้ยากในการที่จะบรรลุนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าตัวชี้วัดเหล่านั้นเนี่ยควรจะต้องผ่านการกลั่นกรองหรือว่าผ่านการอนุมัติมาจากผู้บริหารระดับสูงหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในการที่จะกำหนดตัว เค พี ไอ ของตัวองค์กรด้วยก็จะทำให้กระบวนการในการติดตามและวัดผลเหล่านี้ครับเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพที่สำคัญคือกระบวนการในการวัดเมื่อวัดออกมาแล้วเนี่ยครับมันจะถูกต้องครบถ้วนและก็มีหลักการที่ชัดเจนก่อนที่จะสื่อสารให้ยังเอ่อ stakeholder กลุ่มอื่นๆรับทราบด้วยครับซึ่งในรูปแบบของการอ่านตัวชี้วัดนะครับผมตัวชี้วัดเหล่านี้เนี่ยจะมี ประโยชน์มากๆเลยก็คือเรื่องของการ ตีความผลลัพธ์ว่าการรายงานจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการดำเนินธุรกิจว่ามันดีขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับดังนั้นตัวอย่างเรื่องของการจัดการพลังงานเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ค่อนข้างชัดว่าปริมาณข้อมูล การใช้ไฟอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีแนวโน้มดีขึ้นหรือลดลงยังไงหรือกรณีถ้ามันมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับข้อมูลทางการเงินแล้วเนี่ยมันอาจจะไปสะท้อนว่าเออ revenue เราก็สูงขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของการใช้ไฟกับเรื่องของเอ่อ revenue หรือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นจากธุรกิจเนี่ยมันสอดคล้องไปด้วยกันแสดงว่าบริษัทอาจจะมีการขยายธุรกิจนะครับก็เลยทำให้มีการใช้ทรัพยากรพวกนี้เพิ่มเติมมากขึ้นดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากตัวชี้วัดอันนี้มาครับมันก็เลยเป็นผลลัพธ์ที่บอกว่าควรจะต้องมี บทบาทหรือว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจทั้งในเชิงของข้อมูลทางการเงินแล้วก็ข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทางการเงินด้วยครับสำหรับกระบวนการรายงานด้าน อี เอส จี นะครับก็เป็นกระบวนการที่มีความตรงไปตรงมานะครับไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในแต่ละองค์กรก็ต้องไปกำหนดแผนงานในการดำเนินงานภายใต้กรอบระยะเวลาที่แต่ละองค์กรกำหนดนะครับซึ่งบางบริษัทอาจจะใช้ระยะเวลาเพียงสามเดือนแต่บางบริษัทก็อาจจะใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์สูงสุดของการทำรายงานคือการได้ข้อมูลมาอย่างครบถ้วนซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกระบวนการที่เราหยิบยกมาให้ดูนะครับจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับแล้วก็สิบกระบวนการซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนเรื่องของการเตรียมงานแล้วก็วางแผนว่าเราเอ่ออยากจะเห็นข้อมูลใน report เราแบบลักษณะไหนนะครับแล้วก็เราอาจจะต้องมาร่างเป็นตัว Content Outline นะครับเป็นเค้าโครงก่อนที่เราจะไปเก็บข้อมูลจริงๆนะครับแล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบว่าในแต่ละหัวข้อที่เราร่างมาแล้วเนี่ยครับใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการติดตามแล้วก็ส่งข้อมูลให้ในขั้นตอนที่สองนะครับจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เขียนรายงานแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับเพราะว่าผู้ที่รวบรวมนะครับก็อาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในบริบทของธุรกิจในภาพรวมเพราะว่าเราจะต้องมาเล่าเรื่องนะครับผลการดำเนินงานของตัวบริษัทตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเลยแล้วก็ต้องเห็นภาพของเอ่อธุรกิจนะครับที่เป็นภาพใหญ่เพราะว่าต้องไปเอาผลการดำเนินงานจากทุกๆฟังก์ชันมาเนี่ยมาหา Impact นะครับทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมแล้วรวมไปถึงเรื่องของการกำกับดูแลกิจการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะได้ซึ่งข้อมูลที่มีการเล่าเรื่องแบบอย่างน่าฟังแล้วก็สละสลวยแล้วก็ตอบโจทย์บริบทของตัวองค์กรด้วยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทบทวนและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับแน่นอนว่าก่อนที่เราจะมีการเผยแพร่ข้อมูลต้องทำให้มั่นใจว่าข้อมูลเหล่านี้มีการเก็บ ข้อมูลอย่างถูกต้องมี methodology ชัดเจน แล้วก็มีวิธีการในการคำนวณหรือได้มา ซึ่งตัวเลขหรือว่าเนื้อหาต่างๆ เป็นไปตามหลักการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือว่าข้อมูลที่เป็นข้อมูลมีความ sensitive หน่อยก็คือข้อมูลในการคำนวณเรื่องของพวกค่าตอบแทนนะครับ กรรมการข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับค่าตอบแทนของพนักงานเมื่อเทียบเป็นอัตราส่วนนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ต้องมีกระบวนการในการ ติดตามตรวจสอบ แล้วก็รับรองจากทั้งหน่วยงานภายในแล้วก็หน่วยงานภายนอกด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลของท่านสู่สาธารณะ ซึ่งข้อมูลในการนำเสนอนะครับที่ควรจะต้องอยู่ในรายงานความยั่งยืนหรือรายงาน อี เอส จี เนี่ยควรจะต้องคำนึงถึง สาม เรื่องนี้นะครับผมอันแรกเลยก็คือเรื่องของเทคนิคการเขียนรายงาน อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าอุตสาหกรรมของท่านเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้ความเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า stakeholder ที่เข้ามาใช้หรือเข้ามาอ่านข้อมูลของท่านเนี่ยอาจจะมีความหลากหลาย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านจะนำเสนอเข้ามาเนี่ยควรจะต้องหลีกเลี่ยง คำศัพท์นะครับที่มีความเทคนิคมากๆนะครับ อ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้คำศัพท์เทคนิคเหล่านั้นจริงๆ ก็ควรจะต้องมีการกำหนดนิยามไว้อย่างชัดเจนนะครับ รวมไปถึงการนำเสนอเนื้อหาต่างๆเนี่ยเน้นความครบถ้วนไม่เยินเยอะนะครับ เน้นให้ค่อนข้างกระชับนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมีการเรียบเรียง แล้วก็ร้อยเรียงเนื้อหาที่มันไม่ได้เป็นลักษณะของ การร้อยเรียงเนื้อหาตามฟังก์ชันงานในองค์กรของท่านเอง ควรจะต้องร้อยเรียงเนื้อหาตาม Impact ของกระบวนการหรือหัวข้อที่เกิดขึ้นจริงๆ ตามที่ท่านวาง outline ไว้ ในส่วนของเทคนิคการนำเสนอข้อมูลนะครับ ทางบริษัทเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าสามารถออกแบบได้อย่างฟรีสไตล์เลย แต่ว่าสิ่งที่ต้องคำนึงมากๆก็คือว่า รูปแบบของการนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยควรจะต้องสะท้อนถึงตัวตนขององค์กร แล้วก็การใช้สื่อต่างๆ ภายในเอกสารเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้มันเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ช่วยกระตุ้นความ น่าสนใจให้กับผู้ใช้ข้อมูลหรือว่าผู้อ่านข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวอินโฟกราฟิกตัวเลขหรือรูปภาพนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไฟล์หรือว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่รูปแบบของในเชิงของเอกสารอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะครับ แต่อาจจะเป็นรวมไปถึงเอกสารตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่เราสร้างไฟล์เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถที่จะ สื่อสารกับผู้อ่านได้เนี่ยก็จะยิ่งดึงดูดความน่าสนใจให้คนเข้ามาอ่านข้อมูลได้อย่างสะดวกขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของตัวช่องทางการเผยแพร่ข้อมูล ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยช่องทางที่มีอิทธิพลที่สุดก็น่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ดังนั้นเวลาเรา ดีไซน์หรือว่าเราผลิตตัวรายงาน อี เอส จี ในแต่ละปีเนี่ยเราก็ควรจะต้อง ออกแบบนะครับให้มันตอบโจทย์กับช่องทางที่เราต้องการที่จะนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าเวลาเราส่งอีเมลไปต่างๆเนี่ยบางบริษัทก็อาจจะออกแบบในเชิงของตัว พี ดี เอฟ Interactive นะครับบางบริษัทก็อาจจะออกแบบในเชิงของตัว e-book นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าต้องการบริโภคข้อมูลแบบไหน แล้วก็ อีกอันนึงที่วันนี้ยังไงก็ยังต้องมีไว้อยู่ก็คือเรื่องของตัวช่องทางออฟไลน์นะครับที่อาจจะต้องออกมาในรูปแบบของหนังสือหรือสิ่งพิมพ์นะครับซึ่งมันก็จะสะดวกในการที่จะเปิดอ่านหรือหาข้อมูล แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งสองช่องทางเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายในการที่จะเข้าถึงช่องทางหลักๆเนี่ยครับอย่างเหมาะสมด้วยสำหรับตัวอย่างการนำเสนอรายงาน อี เอส จี นะครับที่ผมหยิบยกมาจะพยายามจะหยิบยกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงบริษัทที่นำเสนอองค์ประกอบการรายงาน อี เอส จี ได้ค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็อาจจะมี mood and tone ในการสื่อสารที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่าย ตัวอย่างเช่นนะครับของ เอส ซี บี เอ็กซ์ ซึ่งได้นำเสนอตัวกรอบยุทธศาสตร์การรายงานความยั่งยืนอยู่ใน รายงานความยั่งยืนประจำปี สองห้าหกหก ซึ่งข้อมูลตรงส่วนนี้จะเห็นได้ว่าทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ ได้มีการจัดระบบระเบียบเพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันถูกร้อยเรียงนะครับอย่าง เข้าใจง่ายแล้วที่สำคัญคือคนที่อยู่นอกอุตสาหกรรมนะครับก็จะเข้าใจในเรื่องของตัวทิศทางในการที่จะ ดำเนินงานด้าน อี เอส จี หรือด้านความยั่งยืนของตัวบริษัทเนี่ยครับที่มันตอบโจทย์กับกลยุทธ์องค์กร แล้วก็ตอบโจทย์กับ วาระที่เป็นวาระ เอส ดี จี สากลด้วย หรืออันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของทางบริษัท Indorama Venture นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่าวิธีการนำเสนอของบริษัท Indorama เนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องของการใช้ตัวชี้วัดต่างๆ ในการนำเสนอเพื่อให้เห็นเทรนด์แล้วก็ให้เห็น Output Outcome ของกระบวนการในการจัดการอย่างเป็นระบบ แล้วก็วิธีการนำเสนออันนี้ครับเขาก็จะเลือกหัวข้อที่มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ ซึ่งต้องบอกว่าทาง Indorama Venture ก็อาจจะมี ประเด็นด้าน อี เอส จี ในแต่ละธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการ ซอสประเด็นเหล่านั้นนะเข้ามาใน report ให้ แล้วก็มานำเสนอให้เห็นภาพชัดว่าในธุรกิจนี้ครับมีประเด็นอะไรที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องและมีผลการดำเนินงานที่วัดอย่างเป็นระบบได้ยังไงนะครับเมื่อเทียบกับเป้าหมายสำหรับตัวอย่างการนำเสนอรายงาน อี เอส จี ของบริษัทไทยวานะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าบริษัทมีความโดดเด่นในเรื่องของการนำตัวชี้วัดด้าน อี เอส จี เนี่ยไปเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานในปีก่อนๆนะครับเพื่อให้เห็นพัฒนาการว่าบริษัททำได้ดีขึ้นยังไง หรือว่ามีกระบวนการจัดการแบบไหนที่มันสอดคล้องกับทิศทางแล้วก็กลยุทธ์กับบริษัทและที่สำคัญยังได้มีการแมปตัวชี้วัดต่างๆ เหล่านี้ครับเข้าสู่บริบทที่เป็นเรื่องของตัวมาตรฐานสากลอย่าง เอส ดี จี ด้วยครับ